สวัสดีค่ะ นัดจะพูดถึงประกันสุขภาพเด็กแบบเหมาจ่าย Double Care ลูกค้าท่านหนึ่งต้องการจะซื้อประกันสุขภาพให้กับลูกสาววัย 4 เดือน เด็กแรกเกิดเบี้ยจะแพงมากกว่าวัยผู้ใหญ่ แต่พอเด็กเริ่มถึงอายุ 5 ขวบเบี้ยก็จะเริ่มลดลง อยุธยาชีวิตมั่นคง A85/20 ชำระเบี้ย 20 ปีคุ้มครอง ยาวนานถึง 85 ปี และบริษัทยังให้ความคุ้มครอง การรักษาพยาบาล 8 ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์และยังมีค่าห้องให้ถึง 3,000 บาทต่อวัน และบริษัทยังเพิ่มผลประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าอีกถึง 16 ล้านบาท คุ้มครอง 10 ในโรคร้ายแรง หากตรวจพบว่าเป็นหนึ่งในโรคร้ายแรงโรคใดโรคหนึ่ง และยืนยันจากแพทย์ เป็นครั้งแรกบริษัทจะให้ความคุ้มครองการรักษาพยาบาลติดต่อกัน 4 ปีกรมธรรม์ หากวันนี้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าท่านใดต้องการที่จะซื้อประกันสุขภาพให้กับบุตร หรือให้กับลูกหลานของท่านเอง ต้องการที่จะความคุ้มครอง และต้องการอยากจะได้แผนแบบเหมาจ่าย วันนี้ลองติดต่อและก็พูดคุยกับพี่นัทได้หรือว่าโทรศัพท์มานะคะ แล้วก็สอบถามได้ค่ะ